ป่นดอกงวดนี้ นี่สองดอก เห็ดก้อนทั่งค่ะ หลายเห็ดก้อนทั่งนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน มีเห็ดหยังแหน่ สิเลาะเบิ่งเห็ดปวกค่ะ มันบ่เห็น แต่กี้เคยได้อยู่หมู่บักใหญ่ๆ หนึ่ง อันนี้เห็ดอีหยังบ่นี่ น้อยๆ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ สองดอกตัวค่ะนี่ เห็ดก้อนทั่ง เอาไปป่นค่ะ ลองป่น แกงกะเบื่อแล้วกินดูหลาย มาแล้ว อันนี้ก็จักเห็ดหยังค่ะ เห็ดเบื่อ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ดอก มันชุ่มชื่นค่ะ เห็ดหยังก็ออก เห็ดเบื่อ เห็ดกิน นี่ บ่เคยกินดอกค่ะ แต่ว่างามดี สีมันแหม สีส้มเลยเนาะ ถ้าแม่นเห็ดกินแล้วเก็บแล้ว เบิ่งแน่ค่ะ จักเห็ดอีหยังกินบ่ได้เนาะ หลายกะดอก มันชุ่มชื่นค่ะ ฝนตก พาหาสำรวจป่าซื่อดอกค่ะ เป็นตามีเห็ด เป็นตามีเห็ดปวก คือบ่เห็น จักเห็ดหยังค่ะ งามๆ กินบ่ได้ก็เบิ่งความงามมันเอาค่ะ ความชุ่มชื่น ฝนตกเนาะ เห็ดก็ออก จักเห็ดเบื่อเห็ดกิน พ้อดอกน้อยอีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ย กำลังขึ้น โอ้ มันเน่า
ฮะ
นี่ ฮะ
เก็บมะขามมากินส้มอะ กำลังแซ่บ
ได้
ฮะ
เอาแม่ เอาแม่ เออ ได้ยินแล้ว นี่ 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 น้อยๆ
เห็นไหมว่าอยู่เสีย
ดอกนี้เฒ่าแล้วค่ะ เป็นเชื้อต่อไปบัดนี้ ว้าว พี่น้องนี่ ได้ป่นแล้วล่ะ ว่าสิป่น เดี๋ยว นี่ค่ะ หน้าตาบ่เป็นตากินเนาะ แต่แซ่บอยู่เด้ อู้ โอ้ ถืกแมงกิน พุ้นน่ะค่ะ ปวกมันกิน เดี๋ยวไปเลือกเอา ได้หลายละ ได้ป่นละ มาอีกดู โอ้ ได้บ่เนี่ย อุ๊ย ได้ ตึงๆ อยู่เลย นี่เห็ดก้อนขี้ทั่ง นี่ค่ะ ดอกมันใหญ่ ถืกบ่ถืกแมงกินกัน โอ้ย งามอยู่ นี่ สองดอกน้อย เอามา <laughs> นี่ค่ะ มาแอบน้อยๆ อีกอันหนึ่ง อันนี้คล้ายกันเด้อค่ะ แต่ว่ากินบ่ได้ อันนี้เห็ดดาว อันนี้เห็ดดาว เห็ดเดือน สิบ่คือกันเด้อค่ะ ข้างในมันจะกลวงๆ นิ่มๆ บ่แม่นอันนี้ เห็ดขี้ควายบ่เนาะ เห็ดขี้ควายค่ะ แต่ว่าบ่กล้ากิน เพราะว่าบ่รู้จักปานใด นี่ค่ะ ไว้หม่องเก่าเนาะ ให้มันใหญ่ อึ๊บ มันก็สิเหี่ยวแล้วล่ะ พี่น้องเคยเห็นโบกควายบ่คะเนี่ย <laughs> คิดฮอดสมัยน้อยๆ อื้อหือ กลิ่นนี่แฮงขนาด เหม็นตุ้ยเลย เบื่อกำลังออกค่ะ มันเป็นสัญญาณหนึ่งว่า เห็ดเบื่อน่ะงามๆ เนาะ เป็นสัญญาณหนึ่งว่า เห็ดกินสิออกบัดนี้ นี่ อู้ งามงาม เสียดายแต่ว่ามันกินบ่ได้ค่ะ พุ้นน่ะ หัวลุปูลุเปะอยู่ นี่ พุ้นน่ะ งาม บ่มีหยังจ่อเลย มันกินบ่ได้ อันนี้เห็ดพิษค่ะ นี่ค่ะ เห็ดพิษ